อ่าครับสวัสดีทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ อ่านะครับวันวุฒิคา Boat Used Car มานำเสนอรถประมูล ประจำวันจันทร์ที่ หก มกราคม หกสิบแปด นะครับ ผมประมูลนัดนัดแรกของปีนี้นะนี้ด้วยนะครับ ผม อ่านะครับ ผม เดี๋ยวให้ชมรถกันคร่าวๆกันนะครับ ไม่ได้ชมทุกคันนะครับ ผม นะครับ ผม นี่นี่นี่ครับรถกระบะเรียงกันต่อเนื่องเลยนะครับใครสนใจรถกระบะบ้างครับ เมื่อปลายปีที่แล้วขายดีครับ จบหมดทุกคันเลยนะครับ นี่นะครับ ผม นี่นะครับไปดูกันอีกทีนะครับตอนนี้ตั้งแต่ร้อยกว่าเลยนะเลยนะครับ ผม สนใจไหนสอบถามมาได้เลยนะครับ ผม นี่นะครับ ผม อ่าทุกทีผมถ่ายเบอร์ต้นที่ดูก่อนใช่ไหมครับวันนี้ถ่ายเบอร์ท้ายๆให้ดูก่อนเลย นะครับเพราะเราตั้งใจขายทุกคันนะครับ อ่าฉะนั้นสอบถามผมมาได้เลยนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เราเริ่มประมูลเวลาเที่ยงตรงนะครับ ของทุกวันจันทร์ นะครับ และก็สามารถประมูลออนประมูลออนไลน์ได้ด้วยครับถ้าสะดวกมานะครับ อ่า ก็มาฝากออนไลน์ได้นะครับ ผม โอเคนะครับ เริ่มเบอร์หนึ่งกัน รถจากไทโอริกครับผม เรโวเกียร์ออโต้นะเรียงกันต่อเนื่องเลยครับ นี่ครับสีสวยอย่างนี้นะครับเกียร์ออโต้จริงๆครับผม นี่ครับเกียร์ออโต้ครับ อ่าครับ แล้วก็คันที่สองครับพรีรันเนอร์สี่ประตูครับจากไทโอริกครับผม สีสวยเกรดเอนะครับผม นะครับเรียงกันต่อเนื่องเลยกระบะสี่คันจากไทโอริกนะครับ อ่าครับเกียร์ออโต้ครับผม นะครับ อยากรู้ราคาอยากรู้ค่าใช้จ่ายต่างๆ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หรือ ถามผมได้ครับผม จะให้บอกราคาทุกคันก็ไม่ไหวใช่ไหมครับผมรถมันหลากหลายเหลือเกินนะครับผมหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาต่างกันนะครับผม บางคันเปิดราคาปีรถ บางคันเปิดราคาตามเกรดรถนะครับผมฉะนั้นก็ ให้เจาะจงมาดีกว่านะครับ ว่าสนใจรุ่นไหนนะครับผม อ่านะครับผม นี่ครับไปดูกันคร่าวๆกัน นะครับ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ จากไทโอริกเกรด A สีแดงแรงฤทธิ์อย่างนี้สวยเลยนะครับผมอ่า อินโนวาจากซูมิโตโมนะฮะ สองจุดแปด วี นะครับผม เบอร์ที่สิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับ ซีวิกครับ สีขาวแล้วก็สีดำคู่เลยครับ มาจากไทโอริกแล้วก็จากซูมิโตโมนะครับผม อ่าวันนี้รถเข้า บนจับบริษัทญี่ปุ่นนะครับไซเหล็กจากซุนโตโมจาก ที ซี เอช นะครับผมรถประจำตำแหน่งสวยๆทุกคันเลยนะครับผม นี่ครับแอคคอร์ดครับผม แฮมรี่ไฮบริดเบอร์สิบห้า บี เอ็ม จากพัฒนาเล็กซิ่งครับผมเบอร์ยี่สิบครับ บี เอ็ม ใครชอบ บี เอ็ม มั้งครับ ตัวห้าห้าห้าสามศูนย์ อี นะครับผม อ้าวนะครับ แล้วใครสนใจคันไหนสามารถสอบถามเข้ามาดูรถได้วันอาทิตย์ได้นะครับผม ติดต่อเฮียช้างครับบอกว่ามาจากช่อง Boat Used Car ครับ อ่านะครับนี่คันครับ บี อาร์ วี สวยครับผม อ่านะครับ เอช อาร์ วี เบอร์ยี่สิบสามครับ รถยอดนิยมเลยครับ หอหน้าแจ๊สครับก็สวยๆครับผม แฮมรี่ไฮบริดครับเบอร์สามสามครับ อินโนวา ตัวตุ้มโตโม่ครับคันนึงครับผม อ่า สวยๆอย่างเงี้ยครับ <coughs> อวันซ่าครับเบอร์สามสิบแปดครับ จากซุนโตโม่นะครับอวันซ่าหน้าใหม่ด้วยครับขับดีเกรดเอครับผม อ่าครับอวันซ่าเป็นอย่างนี้นะครับ นี่สวยเลยครับผม New MU-X ครับหนึ่งเดียวของวันนี้ ตัว Ultimate จาก ที ซี เอช นะครับหรือ ที ซี Car นะครับอ่าที่บริษัทเดียวกันครับเกรด A สวย รถอเนกประสงค์ เอส ยู วี ครับเบอร์สามสิบเก้าครับผมหน้าใหม่แล้วครับ ฟอร์จูเนอร์จากซุนโตโม่ครับสวยครับผมสี่สิบเก้า มีอยู่สองคันมาจากซุนโตโม่ครับสีขาวอีกคันหนึ่ง นะครับนี่คันนี้สีดำครับผม รถ เอส ยู วี ยอดยอดนิยมครับ นะครับ ซี วี สองจุดสี่ อี นะครับผม Civic เครื่องพันห้าเทอร์โบครับเบอร์สี่สิบเจ็ดจาก ที ซี Car สวยครับผม นะครับผมสวยจริงๆครับ เกรด A ด้วยนะฮะหน้าใหม่ด้วยครับผม นี่ครับหน้าใหม่ด้วยครับ นะครับ คู่เลยครับ ออติสออติสคู่เลยครับมา สองคันคู่เลยครับนี่ นะครับส่วนคันด้านนี้ไฮบริดครับเบอร์สามสิบเจ็ด นี่ครับเดี๋ยวมาครับติดตัวไฮบริด คันนี้ไม่ใช่ไฮบริดครับผมตัวธรรมดาครับอ่า อ่านะครับผม รถตู้ครับรถตู้มา มาเจตี้หนึ่งเดียวเลยครับจากซูมิโตโม่นะครับผม นี่ครับรถตู้จากซูมิโตโม่ รถตู้หน้าเก่าครับ ไฮเอทไฮเอทครับ หน้าเก่าหน้าใหม่เวนตูรี่สองคันต่อจอดต่อเลยครับผม ไม่ใช่สิครับสามคันด้วยครับ อ้าวสวยอย่างนี้เลยนะครับ รถ เกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาจอดโซนนี้ก็มีครับตั้งแต่หกสิบแปดเป็นต้นไปเลยนะครับรถกระบะนะครับผม ครับ แคมรี่ครับเบอร์เจ็ดสิบสองครับผม นิสสันอาร์เมร่าครับเบอร์เจ็ดสิบสามครับเพิ่งพันสองขับดีอยู่ครับผมสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผม เจ็ดสิบสอง เอ ออทิสครับเบอร์เจ็ดสิบสี่ครับ แคมรี่ครับผมสวยๆเลยนะครับมีสองคันครับเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกครับผม อ่านะครับ สนใจคันไหนสอบถามผมมาได้เลยนะครับ และขอขอบคุณครับ ผู้ชมทุกท่านครับผมตามผลงานมาตามผลงานไอ้ผลงานผม นะครับปีแล้วนี่ยอด เวลาการชม เจ็ดหมื่น ชั่วโมงเลยนะครับผม ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะครับผมขอบคุณมากครับ แล้วก็ช่วยกันช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์ถูกใจ อะไรอย่างนี้ครับขอบคุณครับ ก็ช่วยๆกันไปอย่างนี้เลยนะครับผม นะครับผม ผมโบ๊ทก็ขอขอบคุณครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ โอเคนะครับกลับมาอยู่ที่เดิมแล้ว นะครับอ่า ใครมีใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามผมมาได้เลยนะครับผมหรือไม่โทรมาที่เบอร์ออฟฟิศ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ครับผม โอเคนะครับ เรา เราพบกันทุกวันจันทร์เที่ยงตรงครับผมเริ่มประมูลเที่ยงตรงครับผมอ่านะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านครับ ขอบคุณครับ